สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนกจะมาแนะนำโปรแกรมตารางงานนะคะ โปรแกรมตารางงานของเราก็คือโปรแกรม Excel นั่นเองนะคะ
โปรแกรม Microsoft Excel จะเป็นตัว X เขียวๆนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ โปรแกรม Google Sheet นะคะ ตัวนี้จะใช้งานในอินเทอร์เน็ตนะคะ นักเรียนจะต้องสมัคร Gmail ก่อนถึงจะใช้งานตัวนี้ได้นะคะ Microsoft Excel มีประโยชน์ก็คือว่าใช้งานง่ายนะคะ ลักษณะเป็นรูปของตารางมีฟังก์ชันพื้นฐานทางคณิตศาสตร์นะคะ บวกลบคูณหารได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ระดับสูงได้นะคะ ประมวลผลออกมาเป็นในรูปของกราฟและแผนภูมิต่างๆนะคะ คราวนี้เรามาทำการรู้จักโปรแกรม Excel กันเลยค่ะ เราจะมาเรียกใช้งาน Excel กันนะคะ นักเรียนมาที่ Start นะคะ เลือกตัว X เขียวๆเนี่ยคือ Microsoft Excel นะคะ ตรงนี้ก็ได้ หรือนักเรียนจะมาตำแหน่งนี้ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะนี่ เลือกคลิกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ดับเบิลคลิกเลยค่ะ นักเรียนก็จะได้หน้าจอ Excel เป็นรูปแบบนี้นะคะ นักเรียนดูด้านบนสุดนะคะ อันนี้คือแถบชื่อนะคะ ตรงนี้แถบเครื่องมือด่วน ตรงนี้คือเมนูนะคะ แถบเมนู ตรงนี้คือกล่องชื่อนะคะ A1 นักเรียนสังเกตตอนนี้เราอยู่ที่คอลัมน์ A แถวที่ 1 นะคะ กล่องชื่อเราก็เลยขึ้นว่า A1 นะคะ ถ้าเราพิมพ์อะไรลงไปในช่อง A1 เช่นครูจะพิมพ์คำว่า การเรียน นักเรียนสังเกตในช่องแบบสูตรนะคะ ก็จะขึ้นคำว่าการเรียนเห็นไหมคะ สามารถแก้ไขตรงช่องนี้ก็ได้นะคะ เอาเมาส์มาคลิกด้านในนะคะ จะมีเคอร์เซอร์ปรากฏ สามารถพิมพ์แก้ไขตำแหน่งนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้านักเรียนจะแก้ไขในช่องนี้ นักเรียนดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้นะคะ มันจะมีเคอร์เซอร์ปรากฏในช่อง Active Cell ที่ปรากฏนะคะ ตำแหน่งกรอบสี่เหลี่ยมดำๆเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่า Active Cell นะคะ นักเรียนดูนะคะ ตำแหน่งอันนี้คอลัมน์ H แถวที่ 3 เห็นไหมคะ มันจะอยู่ตำแหน่งอย่างเงี้ย เรียกที่กล่องชื่อนะคะ ตำแหน่งกล่องชื่อนะคะ เขาจะเรียกตามชื่อคอลัมน์แล้วก็ตามด้วยเลขแถวนะคะ เช่นอยู่ที่ A1 นะคะ มันก็จะขึ้น A แถวที่ 1 นะคะ คราวนี้เราลองมาดูนะคะว่า Excel ของเรามีจำนวนทั้งหมดกี่แถวกี่คอลัมน์นะคะ เราจะมาดูจำนวนคอลัมน์ก่อน นักเรียน A B C D E F เนี่ยมันจะถึง Z เนี่ยก็คือ 26 ตัวใช่ไหมคะ มันก็จะไล่ไป A A B B A B A ถึง A Z อีกนะคะ จนตำแหน่งสุดท้ายนะคะ เยอะมากๆนะคะ ไปถึงตำแหน่ง X F D เลยค่ะ โอ้โห เยอะเนอะ คราวนี้เราจะลองมาดูจำนวนแถวบ้างนะคะ 1,48,576 แถวค่ะ เยอะไหมคะ ถ้านักเรียนพิมพ์ผิดตำแหน่งไปนิดเดียว นักเรียนไม่สามารถหางานตัวเองเจอเลยนะคะ นักเรียนต้องดูด้วยนะคะว่าเราต้องจำตำแหน่งนิดนึงนะคะ ว่าเราพิมพ์ไว้ตำแหน่งไหน ครูจะกลับไปที่ A1 นะคะ ก็คือคอลัมน์ A แถวที่ 1 นะคะจำได้เปล่า ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะ ตรงนี้เรียกว่า active cell นะคะพูดพร้อมๆกัน active cell active cell เก่งมากค่ะ ด้านล่างสุดตรงนี้นะคะ เรียกว่าป้ายชื่องานนะคะ สามารถเปลี่ยนป้ายชื่อได้ ตรงนี้แถบชื่อจะอยู่ด้านบนนะคะ เป็นสมุดงานนะคะนักเรียนมาดูความสามารถของ Excel นะคะ 1. สามารถเปิดหน้าเอกสารที่มีความกว้างใหญ่มากนะคะ 2. หน้ากระดาษเป็นรูปแบบของตารางทำงานนะคะ สามารถป้อนข้อมูลในตารางได้นะคะ ไม่แสดงเป็นรูปตารางก็ได้นะคะ พิมพ์ข้อมูลลงไป แต่เราพิมพ์แบบป้อนเหมือนลักษณะเป็นตาราง แต่ไม่ให้แสดงเส้นขอบก็ได้นะคะ 3. สามารถเปิดแฟ้มงานได้พร้อมๆกันหลายๆแฟ้มในเวลาเดียวกันนะคะ ข้อที่ 4 แต่ละเอกสารจะมีชีตมีขนาด 1,48,576 แถวนะคะ แล้วก็คอลัมน์นะคะจาก A ถึง XFD นะคะ สดมก็คือคอลัมน์นะคะจำนวนชีตเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ในแฟ้มงานขึ้นอยู่กับความจำของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะข้อ 6 นะคะ ในแต่ละเซลล์สามารถพิมพ์ตัวอักษรได้ยาวสุด 32,000 ตัวอักษร สูตรสามารถคำนวณได้ถึง 1,024 ตัวนะคะ อันนี้เป็นของ Excel เวอร์ชัน2003 นะคะ แต่ครูไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีเพิ่มหรือเปล่านะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ มีความสามารถในการคำนวณหาค่าต่างๆ ได้รวดเร็วถูกต้องนะคะ ข้อที่ 8 มีสูตรฟังก์ชันในการคำนวณนะคะ ประมาณ 300 ฟังก์ชันนะคะ ข้อที่ 9 มีสูตรในการคำนวณด้านการเงินและก็ทางคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ ข้อที่ 10 มีความสามารถในการสร้างฐานข้อมูล การจัดเก็บข้อมูล การค้นหาข้อมูล การเรียงข้อมูลนะคะ สามารถเรียงลำดับจากน้อยไปมาก เรียงตามชื่อนะคะ ตามพยัญชนะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ข้อ 11 มีความสามารถในการสร้างรูปแบบกราฟนะคะ เปรียบเทียบมีทั้ง 2 มิติและ 3 มิติเลยนะคะ ข้อที่ 12 มีความสามารถในการนำรูปภาพมาประกอบ กับเอกสารได้ ข้อที่ 13 มีความสามารถในการทำงานร่วมกับโปรแกรมอื่น ๆได้นะคะ เราสามารถที่จะเอา รูปแบบกราฟ ตารางกราฟอะไรอย่างนี้นะคะ เอาไปไว้ในโปรแกรม Microsoft Word หรือจะเอาไปนำเสนอในโปรแกรม PowerPoint ก็ได้นะคะ ข้อที่ 14 มีความสามารถในการทำงานร่วมกับอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ข้อที่ 15 มีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เยอะไหมคะ ความสามารถของ Excel ครูนกชอบมากเลยโปรแกรมตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เพราะว่าครูนกต้องทำคะแนนเด็กเยอะครูก็จะใช้โปรแกรม Excel ในช่วยในการคำนวณนะคะ แล้วก็ ให้คิดสูตรออกเกรดเลยนะคะ
ต่อไปนะคะครูจะมาแนะนำ วิธีการป้อนข้อมูลนะคะ ลงใน Excel นะคะ รูปแบบตามนี้เลยนะคะ การทดสอบนะคะ ครั้งที่ 1 2 นะคะ ไทยคณิตวิทย์นะคะ เราจะใส่ลงไปใน Excel กันนะคะ วิธีการป้อนนะคะ นักเรียนดูตำแหน่งแรกนะคะ การทดสอบให้นักเรียนเอาเมาส์นะคะ คลิกที่ช่อง A นะคะ เราจะพิมพ์ที่ช่อง A1 นะคะ การทดสอบ ทีนี้ตัวหนังสือนักเรียนดูแบบอักษรนิดนึง มันเป็นไงคะ ตัวเล็กไปใช่ไหมคะ ก่อนที่นักเรียนจะพิมพ์ข้อมูลลงไปนะคะ ให้นักเรียนคลิกด้านหน้าปุ่ม A นะคะ ด้านบนเลข1นะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกลงไป1ครั้ง มันจะเป็นการเลือกทั้งเอกสารเลยนะคะ นักเรียนมาที่แบบอักษรนะคะ เปลี่ยนแบบอักษรเป็น Cordia UPC หาเจอไหมคะ Cordia UPC นะคะ ขนาด 16 นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างนี่เราปรับได้นะคะ ด้านล่างสุดนะคะ ปรับให้มันกว้างขึ้นได้นะคะ เล็กได้ใหญ่ได้นะคะ แล้วแต่เหมาะสมเลยนะคะ อันแรกนะคะที่ A1 นะคะ นักเรียนสังเกตตรงนี้กล่องชื่อของเราคือ A1 ใช่ไหมคะ พิมพ์คำว่าการทดสอบนะคะ พิมพ์การทดสอบเสร็จแล้วที่ A2 นะคะ ครั้งที่ แล้วก็ที่ A3 พิมพ์ 1 นะคะ Enter ต่อไปที่ A4 พิมพ์เลข 2 นะคะ Enter ลงบรรทัดต่อไปนะคะ ที่ B2 นะคะ พิมพ์คำว่าไทยนะคะ Enter 20 10 ต่อไปคณิตนะคะ คณิต 15 20 ใช่ไหมคะ วิทย์ 15 15 นะคะ พอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนสังเกตนะคะคำว่าการทดสอบมันอยู่จัดกึ่งกลางนะคะ ระหว่างข้อสอบทั้งหมดนะคะ นักเรียนทำแถบดำทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ จะเปลี่ยนแบบอักษร เราลองเปลี่ยนแบบเป็นสัก 18 ก่อนได้ใหญ่ ๆ ขึ้นหน่อยนะคะ แบบอักษร Cordia New ใช่ไหมคะ
ต่อไปนะคะเราจะมาจัดรูปแบบของตัวหนังสือกันนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าการทดสอบนะคะ เป็นหัวข้อใช่ไหมคะ เราควรจะจัดกึ่งกลางระหว่างคอลัมน์ทั้งหมดมีทั้งหมด 4 คอลัมน์นะคะ แล้วก็ใช้เมาส์รูปบวกสีขาวนะคะ เลือกตั้งแต่ A1 ถึง D1 นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนมันจะมีผสานเซลล์นะคะ ที่หน้าแรกนะคะ มันจะมีคำว่าผสานนะคะ นักเรียนสามารถกดตรงตัว A นี้ได้เลยนะคะ ปุ่มนี้นะคะ ผสานนะคะ เมาส์ไปชี้มันก็จะขึ้นนะคะคำว่าผสานและจัดกึ่งกลางนะคะ นักเรียนก็กดปุ๊บมันก็จะมาผสานเป็น 1 เซลล์นะคะ รวมเป็น 1 แล้วนะคะ ส่วนหัวข้อนะคะ นักเรียนก็ควรจะเป็นตัว หนาใช่ไหมคะ แล้วก็จัดกึ่งกลางด้วยใช่ไหมคะ หัวข้อนี้ก็ควรจะจัด เป็นตัวหนานะคะ ตัวเลข นักเรียนสังเกตตัวเลขนะคะ เวลาเราพิมพ์ลงไปมันจะจัดขวาให้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าเราต้องการให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะ เราก็จัดกึ่งกลางให้มันนะคะ ตรงนี้นะคะ อย่าลืมก่อนจะจัดกึ่งกลางต้องทำแถบดำเลือกมันก่อนนะคะ ใช้บวกสีขาวเลือกนะคะ ให้มันเป็นกรอบสี แล้วเราก็ไปคลิกนะคะ มันก็จะจัดกึ่งกลางให้อัตโนมัติ ส่วนตัวเลขที่สามารถจะคำนวณได้นะคะ เราจะจัดขวาให้ ตามปกติของเขานะคะ แล้วเราก็ทำแถบดำนะคะ เลือกทั้งหมดนะคะ สามารถใส่เส้นขอบให้เขาได้นะคะ นักเรียนอยู่ที่หน้าแรกนะคะ ตอนนี้ มันจะมีเส้นขอบนะคะ นักเรียนกดลูกศรลงนะคะ มันจะมีเส้นขอบล่างขอบบนแล้วแต่เราต้องการกำหนดตรงไหนนะคะ เหมือนกับ Microsoft Word นะคะ นักเรียนคลิกขอบทั้งหมดนะคะ เส้นขอบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะใส่เส้นขอบให้อัตโนมัตินะคะ นักเรียนก็มาจัดตกแต่งได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนป้อนข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนมาทำการเซฟกันนะคะ นักเรียนไปที่คำว่าแฟ้มนะคะ เลือกคำว่าบันทึกเป็นนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้เราจะบันทึกชื่อแบบฝึกหนึ่งนะคะ นักเรียนก็คลิกได้เลยนะคะ บันทึกเป็น นักเรียนมาที่ Data D นะคะ บันทึกชื่อนะคะ แบบฝึก1สมมติว่าตอนนี้ครูอยู่ห้อง7อ่ะครูอยู่ห้อง7นะคะ เลขที่9นะคะครูก็ใส่ 47-9 นะคะ กดบันทึกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนก็จะมีชื่อแฟ้มขึ้นมาตำแหน่งนี้นะคะ ครูก็สามารถจะไปตรวจได้นะคะ ว่าชื่อแฟ้มถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็ห้อง 4/7 เลขที่ 9 ครูจะให้คะแนน เลขที่ 9 ห้อง 4/7 นะคะ ตรงนี้นักเรียนเข้าใจตรงกันนะคะ เดี๋ยวเราลองไปฝึกทำกันนะคะ
นักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะ นักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนลงมือปฏิบัติได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครยังมีข้อสงสัยนิดๆหน่อยๆนะคะ ให้นักเรียนดูคลิปต่อนะคะ ครูจะ ทบทวนให้อีกนิดนึงนะคะ
เราจะมาเรียกใช้งาน Excel กันนะคะ นักเรียนมาที่ Start นะคะ เลือกตัว X เขียวๆเนี่ยคือ Microsoft Excel นะคะ ตรงนี้ก็ได้ หรือนักเรียนจะมาตำแหน่งนี้ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะนี่ เลือกคลิกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ดับเบิลคลิกเลยค่ะ นักเรียนก็จะได้หน้าจอ Excel เป็นรูปแบบนี้นะคะ
ต่อไปนะคะครูจะมาแนะนำวิธีการป้อนข้อมูลนะคะ ลงใน Excel นะคะ รูปแบบตามนี้เลยนะคะ การทดสอบนะคะ ครั้งที่ 1 2 นะคะ ไทยคณิตวิทย์นะคะ เราจะใส่ลงไปใน Excel กันนะคะ วิธีการป้อนนะคะ นักเรียนดูตำแหน่งแรกนะคะ การทดสอบให้นักเรียนเอาเมาส์นะคะ คลิกที่ช่อง A นะคะ เราจะพิมพ์ที่ช่อง A1 นะคะ การทดสอบ ทีนี้ตัวหนังสือนักเรียนดูแบบอักษรนิดนึง มันเป็นไงคะ ตัวเล็กไปใช่ไหมคะ ก่อนที่นักเรียนจะพิมพ์ข้อมูลลงไปนะคะ ให้นักเรียนคลิกด้านหน้าปุ่ม A นะคะ ด้านบนเลข1นะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกลงไป1ครั้ง มันจะเป็นการเลือกทั้งเอกสารเลยนะคะ นักเรียนมาที่แบบอักษรนะคะ เปลี่ยนแบบอักษรเป็น Cordia UPC หาเจอไหมคะ Cordia UPC นะคะ ขนาด 16 นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างนี่เราปรับได้นะคะ ด้านล่างสุดนะคะ ปรับให้มันกว้างขึ้นได้นะคะ เล็กได้ใหญ่ได้นะคะ แล้วแต่เหมาะสมเลยนะคะ อันแรกนะคะที่ A1 นะคะ นักเรียนสังเกตตรงนี้กล่องชื่อของเราคือ A1 ใช่ไหมคะ พิมพ์คำว่าการทดสอบนะคะ พิมพ์การทดสอบเสร็จแล้วที่ A2 นะคะ ครั้งที่ แล้วก็ที่ A3 พิมพ์ 1 นะคะ Enter ต่อไปที่ A4 พิมพ์เลข2นะคะ Enter ลงบรรทัดต่อไปนะคะ ที่ B2 นะคะ พิมพ์คำว่าไทยนะคะ Enter 20 10 ต่อไปคณิตนะคะ คณิต 15 20 ใช่ไหมคะ วิทย์ 15 15 นะคะ พอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าการทดสอบมันอยู่จัดกึ่งกลางนะคะ ระหว่างข้อสอบทั้งหมดนะคะ นักเรียนทำแถบดำทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ จะเปลี่ยนแบบอักษร เราลองเปลี่ยนแบบเป็นสัก 18 ก่อน ได้ใหญ่ๆขึ้นหน่อยนะคะ แบบอักษร Cordia New ใช่ไหมคะ
ต่อไปนะคะเราจะมาจัดรูปแบบของตัวหนังสือกันนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าการทดสอบนะคะ เป็นหัวข้อใช่ไหมคะ เราควรจะจัดกึ่งกลางระหว่างคอลัมน์ทั้งหมดมีทั้งหมด 4 คอลัมน์นะคะ แล้วก็ใช้เมาส์รูปบวกสีขาวนะคะ เลือกตั้งแต่ A1 ถึง D1 นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนมันจะมีผสานเซลล์นะคะ ที่หน้าแรกนะคะ มันจะมีคำว่าผสานนะคะ นักเรียนสามารถกดตรงตัว A นี้ได้เลยนะคะ ปุ่มนี้นะคะ ผสานนะคะ เมาส์ไปชี้มันก็จะขึ้นนะคะคำว่าผสานและจัดกึ่งกลางนะคะ นักเรียนก็กดปุ๊บมันก็จะมาผสานเป็น1เซลล์นะคะ รวมเป็น1แล้วนะคะ ส่วนหัวข้อนะคะ นักเรียนก็ควรจะเป็นตัว หนาใช่ไหมคะ แล้วก็จัดกึ่งกลางด้วยใช่ไหมคะ หัวข้อนี้ก็ควรจะจัด เป็นตัวหนานะคะ ตัวเลข นักเรียนสังเกตตัวเลขนะคะ เวลาเราพิมพ์ลงไปมันจะจัดขวาให้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าเราต้องการให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะ เราก็จัดกึ่งกลางให้มันนะคะ ตรงนี้นะคะ อย่าลืมก่อนจะจัดกึ่งกลางต้องทำแถบดำเลือกมันก่อนนะคะ ใช้บวกสีขาวเลือกนะคะ ให้มันเป็นกรอบสี แล้วเราก็ไปคลิกนะคะ มันก็จะจัดกึ่งกลางให้อัตโนมัติ ส่วนตัวเลขที่สามารถคำนวณได้นะคะ เราจะจัดขวาให้ ตามปกติของเขานะคะ แล้วเราก็ทำแถบดำนะคะ เลือกทั้งหมดนะคะ สามารถใส่เส้นขอบให้เขาได้นะคะ นักเรียนอยู่ที่หน้าแรกนะคะ ตอนนี้ มันจะมีเส้นขอบนะคะ นักเรียนกดลูกศรลงนะคะ มันจะมีเส้นขอบล่างขอบบน แล้วแต่เราต้องการกำหนดตรงไหนนะคะ เหมือนกับ Microsoft Word นะคะ นักเรียนคลิกขอบทั้งหมดนะคะ เส้นขอบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะใส่เส้นขอบให้อัตโนมัตินะคะ นักเรียนก็มาจัดตกแต่งได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนป้อนข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนมาทำการเซฟกันนะคะ นักเรียนไปที่คำว่าแฟ้มนะคะ เลือกคำว่าบันทึกเป็นนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้เราจะบันทึกชื่อแบบฝึกหนึ่งนะคะ นักเรียนก็คลิกได้เลยนะคะ บันทึกเป็น นักเรียนมาที่ Data D นะคะ บันทึกชื่อนะคะ แบบฝึก1สมมติว่าตอนนี้ครูอยู่ห้อง7อ่ะครูอยู่ห้อง7นะคะ เลขที่9นะคะครูก็ใส่ 47-9 นะคะ กดบันทึกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนก็จะมีชื่อแฟ้มขึ้นมาตำแหน่งนี้นะคะ ครูก็สามารถจะไปตรวจได้นะคะ ว่าชื่อแฟ้มถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็ห้อง 4/7 เลขที่9ครูจะให้คะแนน เลขที่9ห้อง 4/7 นะคะ ตรงนี้นักเรียนเข้าใจตรงกันนะคะ เดี๋ยวเราลองไปฝึกทำกันนะคะ